FC น้องอุ๋งอิงส่งเสียงดังๆแน่จ้า สุดยอดอีหลีแม่จ้า มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่าน ลิ้นสองพวงแก้ว สาดสายตามองแล้วแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใสเด้นอคือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดพุ่นปีนี้ อายไปอยู่ใส อีพ่ออีแม่ลุกขึ้นฟ้อนเด้อค่ะเด้อ เรียนมาถือกันเด้ออาจารย์เด้อ สาดส่องสายตาทั้งแข้งขาละลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ บ่เคยนั่งหานกคืนหันมาไอ้ส่งยิ้มรอเลือดน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายบ่เห็นเรือสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่หันไปลอนสำนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้แรงใจ เชิญเชิญ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสะบัดจะเรื่องหานวันคิงไอ้บ่สิ่งใจซองมาหาวาสนาเฮาน้อน้องกะสำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงกับพ่อสำเนียงหน้ากับพ่อสำเนียงก็ได้หลงหักนางตีมาถือกันอาจารย์ ก็พอไปยังสารปลาของเฮามันได้อายได้ไปลอยลอยทิมนางน้อยคอยห้ามหอนว่าคือตลาอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าตีนอ่อนตอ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 นนำเขาแม่เสื้อแดงสู่เขาแม่ เฮ้ย อยากเศร้าลังคืนประมาทแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แหงไว้บ่นอใจคือมารอน้ำตาไหลผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้ดอกพอละดอกคอยท่าอยู่ให้ขึ้นมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเขาบอกว่าไงดาลาลืมอายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกันสิดาถ้าตายเป็นหมาน้องกะสิก่อนเคียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนพร้อมใจให้คืนคงให้คืนคง โอ้สุดยอดอาจารย์ตีไปน้ำกันได้งงงๆซ่าๆนี่ล่ะจ้า ผู้ใดปรบมือคอยถึงรางวัลที่หนึ่งได้ค่ะเด้อ ตบแม่ตบผู้ใดอยากถึงรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ป้าติโท ลองสองเพลงจังได้เฮือคือแตกว่าสั่นนะ ฮอนบ่ค่ะ
ตื่นเต้นเด้นี่ตื่นเต้นเด้นี่ นักดนตรีก็กดดันว่าสั่นเด้นี่ ว่าแต่แกะมาเด้น้องลา
อ๋อก็บ่เป็นหยังค่ะ
ว่าแต่แกะมาเลย
เล่นได้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ แต่วงลาก็ยังเล่นบ่ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณทีมงานไทรถแห่ด้วยนะคะ
เสียงปรบมือดังๆครับขอบพระคุณครับพี่น้องครับผ่านพ้นไปนะครับผมกับความสุขด้านหน้ารถแห่กับพวกเราไทยรถแห่นะครับแล้วก็ ศิลปินรับเชิญนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนกันละกันเนาะออกพรรษานี้พบเจอกับพวกเราในรูปแบบรถแห่นะครับในรูปแบบ12ล้อนะครับฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ไทยรถแห่อีสานเรคคอร์ดนะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook ไทยรถแห่อีสานมักลำครับขอทุกท่านมีความสุขในการรับชมนะครับคอนเสิร์ตลำเพลินฝั่งเพชรนะครับสาวน้อยลำเพลินในค่ำคืนนี้ส่วนพวกเราไทยรถแห่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่ต้นไปโหลดคลิปมีแต่ไทย มีแต่ไทย ไทยบ่มีประโยชน์
เออถ่ายกล่องอีหลีอยู่ผม มันก็รู้มันโดน แต่
ความจำเต็ม
ก็เดียวคนแหละ ความจำเต็มเลย โอ้โหของเจ้า
เดี๋ยวไปนี่ค่ะเดี๋ยวไอ้
ไม่ใช่ พอหยุดรับไป พอหยุดก็รับไป
เอาพี่มันนี่ก็คือไงแต่ยางก้าวย่อยๆขึ้นซื่อๆวันนี้ไหม จ้าสวัสดีค่ะ
เอาเอาเอา ขาสั่น เจบีไปแม่
เอาแม่
ไปจ้ะ ไปโหลดคลิป พี่จะถ่ายได้เพราะได้หยังน้ำเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง
ของเฮาก็อย่าบอกเลยสูงขนาดนี้
คลิปก็โหลดบ่ได้
ซ้ำกันนี่ล่ะ
ถ่ายจังสิถ่ายแบบ เออเฒ่าเอาเงินอุ้งอิงเนี่ยเพิ่นฝากมาให้100ทั้งโซเฟียทั้งพ่ออยู่
ฮะพี่ละ ปุ้งเอง
ก็เอาเงินให้เพิ่นแหน่100ผู้ละ100
เจ้าละท่าน
พระเจ้ากำลังไหว้พระอยู่
อยู่ไส
ถือกล่องไว้อะ เอาคุณแม่ ว่าท่านได้ยันท่านสิคาลาดดึง
แม่กำลังจกอยู่
จกนะ
จกก็คือเอาแปลเป็นภาษากลางให้หน่อย
จกแปลว่าค้นหา
<laughs>
นี่เสร็จแล้วล่ะ
เอาเงินกีบไปก่อนสัน
เอาเพิ่นฝากมา100 ให้โซเฟีย100ว่าซั่นี
ฝาก 100หน้าเวท
จ้า เพิ่นฝากให้อยู่หน้าเวที
เพราะฉะนั้นลูกไปเต้นไหนเนี่ยแต่งตัวอยู่เต้นไหน อ๋อจังมาบัดนี้
ปะเฮา เพิ่นกำลังไหว้
ฉันได้ อันนั้นบ่ได้พาประธานขึ้นเวทีบ่ ส่งประธานขึ้นเวทีบ่ซั่นหรอ ประธานมาไปมาเดี๋ยวฉันย่างไปเบิ่งพี่ถือกล้องจะเข้า
เพิ่นก็สิบ่มีอันนี้ติ
บ่มีเด้อเถอะ
หลังเวทีกำลังไหว้พระพี่น้อง อยู่นี่ล่ะ
เคยเขาก่อน ไปกรุงเทพก่อนเด้อสิไปเที่ยวก่อนเด้อ
อ่ะมันหมานตัวมันหมาน
บ่อย่าฟ้าวมื้ออื่นซื้อตัวใด
ผู้สิได้ไปก่อนฮะ
มื้ออื่นมักตัวใด
โอ้ยอย่าว่ามักเถอะ
งวดว่างหั้น
นี่
บักคินมันไปเอามาอยู่วัด876สามตัวเจ้ารู้บ่ข้อยหูข้อยน่ะหู
เจ้าซื้อบ่เจ้าได้บ่บัดนี้
ข้อยซื้อ 576ได้100
ได้จักบาทวะ เด้
เออแต่ว่า
เป็นปอบแล้วแม่แมว
งวดนี้เขากำลังสิล่ำซำตัวเจ้าตัวแฮ่งล่ำซำกว่าข้อย
ลำซ้ำอีหยัง คือสิว่าข้อยลำซ้ำแม่แมว
ข้อยยังสิ ทยอยจ่ายแม่ใหญ่ปูอยู่ข้อยเมือบ้านน่ะข้อยหมดบักตั้งหลาย จักงวดรถจักอิหยังบ่ได้เฮ็ดงาน
คือกันล่ะคือกันนั่นล่ะรายจ่ายหลายอะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
นี่ ข้อยเปิดวงนี่วงใหญ่เราน่ะข้อยสิทยอยเลา เทื่อละพันเทื่อละพัน
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง